ยามอรุณรุ่งแห่งหมู่บ้านกลางหุบเขา ภพชายหนุ่มผู้มีชีวิตเรียบง่ายแต่เต็มเปี่ยมด้วยความกตัญญู ยืนมองฟ้าด้วยความหนักใจ มารดาของเขาป่วยด้วยโรคลึกลับ หมอยาท้องถิ่นยืนยันว่าไม่มีทางรักษา นอกจากการหายาวิเศษที่กล่าวขานว่าอยู่ในป่าหิมพานต์ ดินแดนลี้ลับที่เต็มไปด้วยอันตราย เจ้าจะบ้าไปแล้วหรือภพ ลุงคำ ชายชราผู้เฝ้าถ้ำทางเข้าสู่ป่าหิมพานต์ กล่าวด้วยน้ำเสียงสั่น ป่านั่นไม่ใช่ที่ของมนุษย์ ข้าเคยได้ยินเรื่องเล่าของคนที่หายไปในนั้น ไม่มีใครกลับมาได้ ข้าไม่มีทางเลือกลุงคำ ภพตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แม่ของข้ากำลังจะตาย หากข้าทำอะไรได้แม้แต่เพียงเล็กน้อย ข้าก็ต้องทำ ด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง ภพจึงก้าวเข้าสู่ป่าหิมพานต์ เสียงลมพัดแผ่วผ่านหมู่ไม้สูงตระหง่าน และเสียงร้องแปลกประหลาดของสัตว์ในป่า ทำให้บรรยากาศนั้นชวนขนลุก แต่ยิ่งเขาเดินลึกเข้าไป ความมืดมนและความหนาวเย็นก็ยิ่งโอบล้อมตัวเขาไว้ ในที่สุด ภพก็เดินมาถึงสระน้ำใสที่ล้อมรอบด้วยดอกบัวทองคำ ขณะที่เขากำลังดื่มด่ำกับความงดงามนั้น เสียงหวานใสก็ดังขึ้นมาจากอีกฟากของสระ มนุษย์ผู้กล้า เจ้าคือใคร และเหตุใดจึงมาถึงที่นี่ เสียงนั้นทำให้ภพสะดุ้ง หันไปมองก็พบกับหญิงสาวงดงามเกินคำบรรยาย ผิวพรรณของเธอเปล่งประกายราวกับแสงจันทร์ และผืนปีกอันงดงามดุจผ้าไหมกำลังแผ่ขยายอยู่ด้านหลังของเธอ ข้าเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดา ภพตอบตะกุกตะกัก ข้าตามหายาวิเศษเพื่อรักษามารดาที่ป่วยหนัก ท่านเป็นใครกัน หญิงสาวยิ้มบางๆ ก่อนตอบ ข้าคือมาลินี หนึ่งในกินรีแห่งป่าหิมพานต์ เจ้าช่างกล้าหาญนักที่มาถึงที่นี่ได้ ภพมองมาลินีด้วยความทึ่ง แต่ทันใดนั้นเอง เสียงพึมพำจากหมู่ไม้รอบข้างก็เริ่มดังขึ้น เหมือนสายลมที่กระซิบเตือนถึงอันตราย เจ้าต้องรีบไปจากที่นี่ มนุษย์คนหนึ่งไม่ควรมายืนอยู่ในดินแดนแห่งนี้ มาลินีเตือนภพ โลกของเราสองคนแตกต่างกัน การที่เจ้ามาที่นี่จะนำพาความวุ่นวายมาสู่ทั้งสองโลก แต่ข้าไม่มีทางเลือก ภพกล่าวด้วยน้ำเสียงแน่วแน่ ข้าไม่สนว่าข้าจะต้องเผชิญกับอะไร ขอเพียงข้าได้สิ่งที่จะช่วยชีวิตแม่ข้าก็พร้อมที่จะเสี่ยง มาลินีจ้องมองชายหนุ่มตรงหน้า ในตาของเขามีทั้งความกล้าหาญและความสิ้นหวัง ในเมื่อเจ้ามาไกลถึงเพียงนี้ ข้าก็จะไม่ขัดขวางเจ้า แต่จงจำไว้ว่าทุกการตัดสินใจของเจ้ามีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ จากคำเตือนของมาลินี ภพยังคงเดินหน้าต่อไปโดยไม่รู้ว่าชะตากรรมของเขาได้ผูกพันไว้กับหญิงสาวแห่งสวรรค์แล้ว เส้นทางของทั้งสองถูกลิขิตให้ไขว้กัน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของบ่วงรักที่ไม่มีทางคลาย ภพก้าวลึกเข้าไปในป่าหิมพานต์ ทุกย่างก้าวเหมือนกับเขากำลังเดินเข้าสู่อีกโลกหนึ่ง แสงที่ลอดผ่านยอดไม้สูงเสียดฟ้า ไม่ได้เหมือนแสงอาทิตย์ธรรมดา แแต่มันเปล่งประกายเรืองรองราวกับทองคำ กลิ่นหอมของดอกไม้ป่าที่เขาไม่เคยพบเจอมาก่อนชวนให้หัวใจเต้นแรง นี่หรือคือป่าหิมพานต์ เขาพึมพำกับตัวเอง ที่นี่ช่างต่างจากป่าที่ข้าเคยรู้จักนัก ทันใดนั้น เสียงกระพือปีกดังมาจากด้านหลัง ภพหันกลับไปและต้องเบิกตากว้าง เขาเห็นนกตัวใหญ่ขนาดเท่าม้าบินโฉบผ่านศีรษะไป มันมีขนหลากสีที่สะท้อนแสงเหมือนอัญมณี สัตว์หิมพานต์จริงๆ หรือ เขารำพึงพร้อมกับมองตามจนลับสายตา ความกลัวปะปนไปกับความตื่นเต้นที่ได้เห็นสิ่งแปลกประหลาด ขณะที่เดินลึกเข้าไป ภพสะดุดตากับต้นไม้ต้นหนึ่ง มันสูงใหญ่เกินกว่าเขาจะมองเห็นยอด ใบของมันเรืองแสงสีเงินอ่อน และผลของมันเปล่งประกายเหมือนแก้วใส ต้นไม้นี่อาจจะเป็นของศักดิ์สิทธิ์ ภพกล่าวพร้อมกับเอื้อมมือไปแตะ ถ้าข้านำผลไม้นี้กลับไป อาจจะช่วยรักษาแม่ได้ แต่ทันทีที่เขาแตะผลไม้ เสียงลมพัดแรงเหมือนคำเตือน มนุษย์ เจ้ากล้าลองดีหรือ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง ภพหันกลับไป เห็นมาลินียืนอยู่ ปีกของเธอแผ่ขยายงดงามเหมือนแสงจันทร์ เธอจ้องเขาด้วยสายตาเคร่งขรึม ข้าไม่ได้มีเจตนาร้าย ข้าก็แค่กำลังมองหาบางสิ่งที่ช่วยชีวิตของแม่ข้าได้ มาลินีมองเขาก่อนถอนหายใจเบาๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่าหิมพานต์มิใช่ของที่เจ้าจะนำไปได้ง่ายๆ ทุกสิ่งที่นี่มีเจ้าของ และทุกการกระทำของเจ้ามีผลตามมา ภพพยักหน้าอย่างสำนึกผิด ข้าจะระวัง ในช่วงเวลานั้นเอง ขณะที่มาลินีเผลอ ภพสังเกตเห็นปีกของเธอวางอยู่บนโขดหินใกล้สระน้ำ ปีกนั้นงดงามราวกับทอจากผ้าไหม และประดับด้วยเกล็ดเงิน นี่อาจเป็นสิ่งที่ช่วยเจรจากับเธอได้ เขาคิดในใจ ด้วยความไม่รู้ ภพหยิบปีกนั้นขึ้นมาโดยไม่รู้ว่านั่นคือส่วนสำคัญในชีวิตของมาลินี ทันใดนั้น มาลินีหันกลับมา เธอเบิกตากว้าง จะทำอะไร เธอร้องเสียงหลง น้ำเสียงเต็มไปด้วยความตกใจและเจ็บปวด ภพตกใจจนพูดไม่ออก ข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าไม่รู้ว่ามันสำคัญ มาลินีจ้องเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เจ้าได้ผูกข้าไว้กับโลกนี้แล้ว โดยที่ข้าไม่อาจกลับสวรรค์ได้อีก ความเงียบงันปกคลุมไปทั่วป่าหิมพานต์ ราวกับธรรมชาติรอบตัวกำลังร่วมรับรู้ถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้น นั่นคือจุดเริ่มต้นของการผูกพันที่ไม่อาจคลี่คลาย ในกระท่อมไม้ไผ่กลางป่าหิมพานต์ มาลินีนั่งอยู่ริมหน้าต่าง ดวงตาอันงดงามเหม่อลอยไปยังท้องฟ้าไกลราวกับกำลังคิดถึงบ้าน ภพมองเธอด้วยความรู้สึกผิดคละเคล้ากับความสงสัย ข้าขอโทษ ข้าไม่รู้ว่าปีกนั้นสำคัญเพียงใด ภพเอ่ยด้วยน้ำเสียงสำนึกผิด มาลินีหันมามองเขาอย่างอ่อนล้า เจ้ารู้หรือไม่ว่าปีกของกินรีไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินหรือเครื่องประดับ มันคือชีวิตของเรา คือสายใยที่เชื่อมระหว่างโลกนี้กับสวรรค์ แล้วถ้าไม่มีปีกเจ้าจะเป็นอย่างไร ข้าก็เหมือนนกที่ไร้ปีก ไม่สามารถกลับบ้านได้ ไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างแท้จริง เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า หลังจากความเงียบชั่วครู่ มาลินีตัดสินใจเล่าความจริงให้ภพฟัง พวกเจ้ามนุษย์มักมองกินรีเป็นเพียงนางฟ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยเหลือ แต่ในความเป็นจริง พวกเรามีหน้าที่สำคัญยิ่งกว่านั้น หน้าที่อะไร ภพถามด้วยน้ำเสียงใคร่รู้ กินรีคือผู้ปกป้องความสมดุลแห่งธรรมชาติ เราดูแลป่าไม้และแม่น้ำและสัตว์หิมพานต์เพื่อให้ธรรมชาติยังคงสมดุล หากเราถูกกักขังในโลกมนุษย์นานเกินไป สมดุลนั้นก็จะเริ่มพังทลาย ข้าไม่เคยรู้มาก่อน แต่ถ้าพวกเจ้าสำคัญขนาดนั้น ทำไมถึงปล่อยให้มนุษย์เข้ามายุ่งเกี่ยว มาลินีหัวเราะเบาๆ เจ้าคิดว่าเราปล่อยหรือ ความโลภและความไม่รู้ของพวกเจ้าเป็นเหมือนมีดที่บั่นทอนธรรมชาติ ไม่ว่าจะกี่ครั้งเราก็พยายามปกป้อง พวกเจ้าก็ยังบุกรุกเข้ามา มาลินีนิ่งไปสักพักก่อนจะเอ่ย เคยได้ยินเรื่องของกินรีในนิทานพื้นบ้านหรือไม่ ภพพยักหน้า ข้าเคยได้ยิน กินรีมักถูกมนุษย์หลอกล่อขโมยปีกและบังคับให้อยู่รับใช้ และเจ้าไม่เคยสงสัยหรือว่าทำไมเรื่องเหล่านั้นถึงมักจบลงด้วยโศกนาฏกรรม มาลินีถาม ดวงตาเปล่งประกายเหมือนกำลังท้าทายให้เขาคิด เพราะมนุษย์เองมองกินรีเป็นสมบัติ มิใช่สิ่งมีชีวิตที่มีหัวใจและอิสรภาพ เธอตอบเองด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับข้าในตอนนี้ ภพมองมาลินีด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป เขาเริ่มตระหนักถึงความแตกต่างระหว่างโลกมนุษย์และโลกของมาลินี โลกของเขาคือโลกแห่งการครอบครองและการแสวงหา แต่โลกของเธอคือโลกแห่งความสงบและการรักษาสมดุล ข้าสัญญาข้าจะทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยเจ้า แม้ข้าจะยังไม่รู้ว่าต้องเริ่มจากตรงไหน ภพพูดด้วยความมุ่งมั่น มาลินีมองเขาอย่างลังเล ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ บางทีชะตากรรมอาจจะพาให้เรามาพบกันเพื่อเหตุผลบางอย่าง และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่จะเปลี่ยนทั้งสองคนไปตลอดกาล ยามเช้าที่หมู่บ้านเล็กๆอันเงียบสงบ มาลินีนั่งมองหญิงชาวบ้านหาบน้ำจากบ่อน้ำกลางหมู่บ้าน เธอถอนหายใจเบาๆ ความคิดถึงป่าหิมพานต์แล่นเข้ามาในใจ แต่เธอก็รู้ว่าตอนนี้เธอต้องอยู่ที่นี่ มาลินี ลองทำสิ่งนี้ดูสิ ภพยื่นจอบให้เธอขณะที่กำลังสอนเธอขุดดินปลูกพืชในไร่เล็กๆของเขา มาลินีมองจอบอย่างลังเล ข้าจะทำได้อย่างไร ที่บ้านข้าไม่มีสิ่งนี้ ไม่ยากหรอก ภพหัวเราะเบาๆ เจ้าแค่ใช้แรงกดลงไป และขุดดินขึ้นมา ดูสิ ข้าจะแสดงให้ดู มาลินีพยายามเลียนแบบ แต่จอบหนักเกินไปสำหรับเธอ นี่มันยากกว่าที่ข้าคิดไว้ เธอพูดพลางยิ้มอย่างอ่อนโยน ไม่เป็นไร เจ้าค่อยๆฝึก ภพให้กำลังใจ ในวันต่อมา มาลินีเดินเข้าครัวพร้อมกับหญิงชราที่เป็นเพื่อนบ้าน เธอเรียนรู้การตำข้าวและการหุงอาหารในหม้อดิน เจ้านี่ช่างงดงามเหลือเกิน ผิวพรรณเจ้าราวกับนางฟ้า หญิงสาวชรากล่าว ขณะสังเกตมาลินีอย่างใกล้ชิด ข้าแค่เป็นคนธรรมดา มาลินีตอบพลางก้มหน้า แต่ดวงตาของหญิงชรายังคงจ้องมองเธอด้วยความสงสัย ข้ามิเคยเห็นผู้ใดงดงามเช่นเจ้า และเจ้ามาจากที่ใดกันแน่ หญิงชราถาม มาลินีได้แต่ยิ้มและเปลี่ยนเรื่องพูด เธอรู้ดีว่าเธอไม่ควรเปิดเผยความลับ เมื่อเวลาผ่านไป ข่าวลือเกี่ยวกับหญิงสาวแปลกหน้าที่งดงามราวกับเทพธิดากระจายไปทั่วหมู่บ้าน หลายคนเริ่มเดินทางมาดูเธอ บางคนมองด้วยความชื่นชม บางคนกลับมองด้วยความกลัว ข้าว่าเธอไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆ ชาวบ้านคนหนึ่งกระซิบ เจ้าเห็นหรือไม่ ผิวของเธอเหมือนกับแสงจันทร์ ไม่เหมือนพวกเราเลย หรือเธอจะเป็นตัวแทนจากป่าใหญ่ที่มาลงโทษพวกเรา อีกคนแสดงความกังวล ภพเริ่มรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไป มาลินี ข้าคิดว่าชาวบ้านเริ่มสงสัยเจ้า ข้าจะทำอย่างไรดี ข้าไม่โกรธพวกเขาหรอก มาลินีกล่าวด้วยน้ำเสียงเศร้า ข้าเข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะต้องกลัวสิ่งที่ไม่รู้จัก แต่ข้าก็ไม่สามารถปฏิเสธด้วยตัวตนของข้าได้ ภพมองเธอด้วยความเห็นใจ ข้าจะปกป้องเจ้าไม่ว่าพวกเขาจะคิดอย่างไร มาลินีเพียงยิ้มเบาๆ เธอรู้สึกว่าการใช้ชีวิตในโลกมนุษย์นั้นไม่ง่ายเลย แต่เธอก็ตั้งใจที่จะพยายามปรับตัว แม้ว่าความแตกต่างจะเป็นสิ่งที่ไม่อาจซ่อนเร้นได้อีกต่อไป ความสัมพันธ์ระหว่างภพกับมาลินีค่อยๆพัฒนาไปท่ามกลางสายตาของชาวบ้าน แม้เธอจะพยายามใช้ชีวิตในโลกมนุษย์ แต่ความงดงามและลักษณะพิเศษของมาลินียิ่งทำให้ผู้คนเริ่มมองเธอด้วยความสงสัย คืนหนึ่ง ภพและมาลินีนั่งอยู่ใต้แสงจันทร์ในไร่เล็กๆของเขา ลมเย็นพัดผ่านทำให้มาลินีเงยหน้ามองท้องฟ้าด้วยแววตาเศร้า เจ้าคิดถึงบ้านหรือเปล่า ภพถามขณะยื่นเสื้อคลุมให้เธอ ข้าคิดถึง แต่ที่นี่ก็ไม่เลวร้ายนัก เธอยิ้มบางๆ เจ้าเองก็ทำให้ข้ารู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน ภพยิ้มตอบ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ยากจะเอ่ย หากข้าทำอะไรได้ ข้าก็จะช่วยให้เจ้ามีความสุข ไม่ว่าจะต้องเจออะไร ภพเอ่ยอย่างจริงจัง เจ้ากล้าพูดอย่างนั้นเพราะเจ้ายังไม่รู้ มาลินีพูดเบาๆ โลกนี้และโลกของข้ามีเส้นแบ่งที่ไม่อาจก้าวข้ามได้ง่ายๆ ข่าวลือเกี่ยวกับมาลินีเริ่มแพร่สะบัดไปทั่วหมู่บ้าน บางคนเชื่อว่าเธอเป็นเทพธิดาที่มาช่วยเหลือ บางคนกลับมองว่าเธอนำโชคร้ายมาให้ ตั้งแต่นางมา ข้าวในนาเราก็ไม่งอกงามเหมือนก่อน ชาวบ้านหญิงคนหนึ่งกล่าวในวงสนทนา หรือว่านางจะเป็นนางฟ้าลงโทษที่ปลอมตัวมา ข้าเห็นนางเดินคนเดียวตอนกลางคืน ข้าคิดว่านางไม่ใช่มนุษย์เหมือนพวกเรา ชายอีกคนพูดเสริม คำพูดเหล่านี้ทำให้ความหวาดระแวงเริ่มก่อตัวขึ้นในหมู่บ้าน คืนหนึ่ง ขณะที่มาลินีกำลังพักผ่อน เงาร่างของกินรีผู้เป็นทูตจากสวรรค์ปรากฏขึ้นที่หน้าประตูบ้าน มาลินี เจ้าลืมหน้าที่ของเจ้าหรือไร เสียงของเขาดังก้อง มาลินีลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว ข้ารู้ แต่ข้ายังกลับไปไม่ได้ ปีกของข้ายังถูกกักไว้ เจ้ามิอาจลืมว่าเจ้าเป็นผู้เชื่อมโลกมนุษย์กับสวรรค์ หากเจ้าจะละเลยหน้าที่ไปนาน สมดุลของทั้งสองโลกจะเริ่มสั่นคลอน มาลินีนิ่งเงียบ เธอรู้ว่าคำพูดของทูตเป็นความจริง แต่เธอก็รู้สึกผูกพันกับภพอย่างลึกซึ้ง ข้ามิอาจทิ้งโลกได้ในตอนนี้ เธอเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นไหว ถ้าเจ้าไม่กลับไป สมดุลจะแตกสลาย และเจ้าจะต้องชดใช้ ทูตเตือนก่อนจะหายไป วันต่อมา ภพสังเกตเห็นมาลินีดูซึมเศร้า มาลินี เกิดอะไรขึ้น ภพ ข้ากลัวเหลือเกินว่าเราสองคนจะไม่มีวันได้อยู่ด้วยกัน โลกของข้าต้องการข้ากลับไป แต่หัวใจของข้าอยากอยู่ที่นี่ ภพจับมือเธอ ข้าไม่รู้ว่าเจ้าต้องเจอกับอะไร แต่ข้าอยากให้เจ้ารู้ว่าข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ มาลินีมองเขาด้วยความรู้สึกซับซ้อน แต่ในใจเธอรู้ดีว่าความรักครั้งนี้มีอุปสรรคมากมายเกินกว่าจะฝ่าฟัน เรื่องราวของมาลินีคล้ายกับตำนานเก่าแก่ที่ชาวบ้านเคยเล่าขาน กินรีผู้ตกลงมายังโลกมนุษย์ มักถูกล่ามโซ่ไว้ด้วยความรัก แต่ท้ายที่สุดพวกเธอไม่อาจต้านทานกฎแห่งสวรรค์ได้ ภพเริ่มเข้าใจบทบาทของมาลินีในฐานะผู้เชื่อมโลกมนุษย์กับโลกเหนือธรรมชาติ และเขาเริ่มตระหนักถึงราคาที่ทั้งสองอาจจะต้องจ่ายเพื่อความรักครั้งนี้ ค่ำคืนหนึ่ง ท่ามกลางเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ในไร่เล็กๆของภพ มาลินีนั่งเงียบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใบหน้าเธอเคร่งขรึม และดวงตาเปี่ยมด้วยความเศร้า ภพเดินเข้ามานั่งข้างๆ เจ้าดูเหมือนมีบางอย่างในใจ มาลินีถอนหายใจ ภพ ข้ามีเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้เจ้าฟัง มันอาจจะช่วยให้เจ้ารู้ว่า เราสองคนกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ยากลำบากเพียงใด เรื่องอะไร ภพถามด้วยความสงสัย มาลินีเงยหน้ามองท้องฟ้าก่อนจะเริ่มเล่า ครั้งหนึ่งมีเรื่องเล่าถึงกินรีที่ชื่ออรพิน นางตกหลุมรักชายหนุ่มที่มนุษย์ช่วยชีวิตนางไว้ หลังจากพลัดพรากตกจากป่าหิมพานต์ เขาได้ช่วยเธอไว้ แล้วเขาก็รักกันใช่ไหม ภพถามด้วยความสนใจ มาลินีพยักหน้า ใช่ พวกเขารักกัน แต่ความรักนั้นไม่ได้ง่าย อรพินเลือกที่จะละทิ้งปีกของตนเพื่ออยู่ร่วมกับชายผู้นั้น เธอหวังว่าจะมีชีวิตที่เรียบง่ายบนโลกมนุษย์ แล้วพวกเขาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขหรือไม่ ในตอนแรกใช่ มาลินีพูดพลางยิ้มเศร้า แต่ไม่นานชาวบ้านเริ่มสงสัยในตัวอรพิน เพราะความงดงามและพฤติกรรมที่แตกต่างของเธอ พวกเขาเริ่มกลัวว่าเธอจะนำความโชคร้ายมาสู่หมู่บ้าน แล้วเกิดอะไรขึ้น ภพถามน้ำเสียงของเขาเริ่มตึงเครียด ชาวบ้านรวมตัวกันกล่าวหาเธอว่าเป็นปีศาจ พวกเขาเผาบ้านของอรพินและชายผู้นั้นจนเหลือแค่เถ้าถ่าน แต่ชายคนนั้นพยายามปกป้องเธอ แต่สุดท้ายเขาก็ต้องเสียชีวิตเพื่อปกป้องนาง ภพนิ่งไปก่อนจะพูดเบาๆ นั่นเป็นเรื่องที่น่าเศร้า แล้วอรพินล่ะ อรพินพยายามจะกลับไปยังป่าหิมพานต์ แต่ปีกของเธอถูกเผาทำลายแล้ว นางจึงกลายเป็นวิญญาณที่ล่องลอยอยู่ระหว่างสองโลก ไม่อาจจะกลับสู่สวรรค์หรืออยู่ในโลกมนุษย์ได้อีก ภพจ้องมองมาลินีด้วยแววตาสับสน เจ้ากำลังจะบอกว่าความรักของเราจะจบลงแบบนั้นหรือ ข้าไม่รู้ แต่ข้าอยากให้เจ้ารู้ว่าทุกสิ่งที่เจ้าทำไม่ใช่แค่ส่งผลต่อเรา มันยังส่งผลต่อโลกของข้าและโลกของเจ้า ภพถอนหายใจลึก ข้าคิดเสมอว่าความรักเพียงพอที่จะก้าวข้ามทุกสิ่ง แต่บางทีข้าอาจจะคิดผิด มาลินีเอื้อมมือมาจับมือเขา ข้าไม่อยากให้เจ้าต้องเสียสละอะไรไปเพราะข้า และข้าก็ไม่อยากเห็นเจ้าทำผิดพลาดซ้ำรอยในอดีต ในความเงียบที่ตามมา ภพเริ่มตระหนักว่าความรักระหว่างมนุษย์และสิ่งเหนือธรรมชาตินั้นไม่ง่าย ทุกการกระทำมีผลกระทบที่เขาต้องรับผิดชอบ และเส้นทางข้างหน้ายังเต็มไปด้วยอุปสรรคที่ยากจะคาดเดา กลางดึกคืนหนึ่ง ท่ามกลางสายลมที่เย็นยะเยือก มาลินีรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนของพลังบางอย่าง เธอลุกจากที่นอน เดินออกไปยังลานหน้าบ้าน พลันปรากฏร่างของทูตสวรรค์ในชุดสีทองอร่าม ใบหน้าของเขาเคร่งขรึม มาลินี ถึงเวลาแล้ว เจ้าจะต้องกลับสู่สวรรค์ ทูตกล่าวด้วยน้ำเสียงดังก้อง มาลินีเบิกตากว้าง ข้ากลับไม่ได้ ปีกของข้ายังอยู่กับมนุษย์ ปีกสามารถสร้างใหม่ได้ หากเจ้ายอมรับเงื่อนไขของเรา ทูตกล่าว แต่หากเจ้าเลือกที่จะอยู่ในโลกมนุษย์ เจ้าจะสูญเสียความเป็นอมตะ และเจ้าต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานเช่นมนุษย์ทั่วไป มาลินีนิ่งไป ใจของเธอสับสนวุ่นวาย ข้ารู้ดีถึงหน้าที่ของข้า แต่ข้าไม่อาจทิ้งเขาไปได้ ในตอนเช้า มาลินีเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ภพฟัง ขณะที่ทั้งสองนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ในไร่ พวกเขาให้เงื่อนไขว่าหากข้าไม่กลับ ข้าจะต้องสูญเสียความเป็นอมตะ มาลินีกล่าว น้ำเสียงของเธอสั่นไหว ข้าจะกลายเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตธรรมดาที่สามารถตายได้เหมือนมนุษย์ ภพนิ่งไป เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าด้วยแววตาครุ่นคิด เจ้าต้องการกลับไปหรือ ข้าไม่รู้ มาลินีพูดเบาๆ ข้ารักเจ้า แต่ข้าก็ไม่อยากละทิ้งหน้าที่ของข้า การที่ข้าอยู่ที่นี่อาจทำให้สมดุลของสองโลกสั่นคลอน แต่ถ้าเจ้ากลับไป เจ้าจะต้องทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง รวมถึงข้าด้วยหรือไม่ มาลินีมองเขาด้วยสายตาเศร้า ใช่ และมันจะทำให้ข้าหัวใจแตกสลาย ภพถอนหายใจลึก ข้าไม่อยากเสียเจ้าไป แต่ข้าก็ไม่อยากเห็นเจ้าเจ็บปวดเพราะข้า มาลินียิ้มบางๆ น้ำตาคลอเบ้า ภพ เจ้าเป็นคนที่ข้ารักที่สุด แต่ข้าก็ไม่อาจเพิกเฉยต่อสิ่งที่ข้าต้องทำ ข้าต้องตัดสินใจระหว่างความรักกับหน้าที่ และไม่ว่าข้าจะเลือกทางใด มันก็ต้องมีใครสักคนที่เจ็บปวด ภพมองเธอด้วยความปวดร้าว บางทีข้าควรยอมรับว่าเจ้าไม่ได้เป็นของข้า และข้าควรคืนอิสรภาพให้เจ้า คำพูดของเขาทำให้มาลินีน้ำตาไหล เธอรู้ว่าภพรักเธอมากเพียงใด แต่ความจริงก็คือเขาไม่อาจรั้งเธอไว้ได้ตลอดไป ในหัวใจของทั้งสองแม้จะเต็มไปด้วยความรัก แต่พวกเขาก็รู้ว่าเส้นทางนี้มีแต่ความเจ็บปวดและการเสียสละที่ยากจะหลีกเลี่ยง ในคืนที่เงียบสงัด มาลินีและภพนั่งอยู่ใต้แสงจันทร์ ดวงตาของทั้งคู่เต็มไปด้วยความเศร้าและความรักที่ไม่อาจหลีกหนีชะตากรรมได้ ภพ ข้าตัดสินใจแล้ว มาลินีพูดด้วยน้ำเสียงแน่วแน่ แต่เจือด้วยความสั่นไหว ข้าจะละทิ้งความเป็นอมตะ ข้าจะอยู่กับเจ้าไม่ว่าต้องเจอกับสิ่งใด ภพจ้องมองเธอ ใจของเขาเต็มไปด้วยความปวดร้าว แต่นั่นหมายความว่าเจ้าจะไม่ใช่กินรีอีกต่อไป เจ้าจะต้องเผชิญกับความเจ็บปวด ความทุกข์ และสุดท้าย ความตาย มาลินีจับมือเขา ข้ารู้และข้าเต็มใจ ข้าอยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับเจ้า แม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ รุ่งเช้า ภพเดินไปยังที่ซ่อนปีกของมาลินี ซึ่งเขาเก็บไว้เป็นอย่างดีในกล่องไม้ใบเล็ก เขาถือมันไว้ในมือ นั่งคิดถึงสิ่งที่ต้องทำ เมื่อเขากลับมาถึงบ้าน มาลินีมองเห็นปีกของเธอในมือเขา ดวงตาเธอเบิกกว้าง ภพ เจ้าจะทำอะไร ภพยิ้มเศร้าๆ ข้ารักเจ้าเกินกว่าจะเห็นเจ้าต้องสูญเสียสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต ข้าจะคืนปีกให้เจ้า แต่ถ้าข้ารับปีก ข้าจะต้องกลับไป ข้าจะสูญเสียเจ้าตลอดกาล มาลินีร้อง ภพวางปีกลงตรงหน้าเธอ มาลินี ความรักไม่ใช่การครอบครอง ข้าอยากให้เจ้ามีชีวิตในแบบที่เจ้าคู่ควร ข้ารู้ว่าต้องเจ็บปวด แต่นี่คือสิ่งที่ข้าทำได้เพื่อตอบแทนความรักของเจ้า ขณะที่มาลินีสวมปีกกลับคืน ร่างของเธอก็เริ่มเปล่งแสง ดอกไม้รอบตัวเหี่ยวเฉา และท้องฟ้าเริ่มหม่นมัว สมดุลระหว่างสองโลกเริ่มพังทลายแล้ว มาลินีพึมพำ แต่ข้าจะทำทุกอย่างเพื่อแก้ไขมัน แม้จะต้องลาจากเจ้าไป ภพยืนนิ่ง น้ำตาคลอเบ้า ข้าจะรอเจ้า ไม่ว่าเจ้าจะกลับมาหรือไม่ มาลินีบินขึ้นสู่ท้องฟ้า พร้อมน้ำตาที่ไหลลงสู่พื้นเบื้องล่าง เธอรู้ว่านี่คือการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขาทั้งสอง หลังจากที่มาลินีจากไป ภพใช้เวลานานกว่าจะกลับมามีชีวิตปกติได้ แต่บางสิ่งในตัวเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล ยามเช้าของหมู่บ้านที่เคยคึกคักกลับเงียบสงบ ชาวบ้านเริ่มมองธรรมชาติและรอบตัวด้วยสายตาที่ต่างออกไป ภพซึ่งเคยเป็นเพียงชายหนุ่มธรรมดา กลับกลายเป็นผู้ที่ชาวบ้านเคารพเพราะความเปลี่ยนแปลงที่เขานำมา ภพ เอ็งดูเปลี่ยนไปมากนะ ตั้งแต่นางมาลินีหายไป ลุงคำเอ่ยขึ้นขณะช่วยเขาปลูกต้นไม้ริมแม่น้ำ ข้าก็แค่เข้าใจสิ่งที่ข้ามองข้ามมานาน ภพตอบพลางมองดินที่เขากำลังเพาะปลูก ธรรมชาติไม่ใช่สิ่งที่เราจะใช้โดยไม่คิดถึงผล มันเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา และเราควรดูแลมันเหมือนที่มันดูแลเรา หญิงชราคนหนึ่งที่นั่งตำข้าวใกล้ๆ กล่าวเสริม หลังจากที่พวกเราเริ่มปลูกต้นไม้แทนการตัดป่า นาและพืชผลก็กลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม เจ้ารู้ไหมภพ ข้าน่ะเคารพเจ้ามากที่สอนให้เรารักธรรมชาติ หมู่บ้านที่เคยหวาดกลัวสิ่งลี้ลับ กลับเริ่มเปิดใจยอมรับ ภพกลายเป็นคนที่ช่วยชี้ให้ทุกคนเห็นถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ และสิ่งเหนือธรรมชาติอย่างสมดุล ในยามค่ำคืน ภพมักมองขึ้นไปบนท้องฟ้า แสงดาวส่องประกายราวกับดวงตาของมาลินี ข้ารู้ว่าข้ายังคิดถึงเจ้า แต่นี่คือวิถีของเรา เขาพึมพำกับตัวเอง เจ้าได้สอนข้าถึงความงามที่แท้จริงของโลกใบนี้ ข้าจะรักษามันไว้ เพื่อให้โลกที่เจ้าทิ้งไว้สมบูรณ์ที่สุด เสียงลมพัดผ่าน ดอกไม้ป่าโยกไหวเหมือนตอบรับคำสัญญาของเขา ในคืนพระจันทร์เต็มดวง แสงสีเงินส่องลงมายังไร่เล็กๆ ของภพ ขณะที่เขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ความเงียบสงบของค่ำคืนนี้ทำให้หัวใจของเขาหนักอึ้งด้วยความคิดถึง เขาเงยหน้ามองดวงจันทร์พร้อมพึมพำเบาๆ มาลินี ข้ายังคงคิดถึงเจ้าเสมอ พลันสายลมอ่อนโยนพัดผ่าน ภพรู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลัง เมื่อเขาหันกลับไป ร่างของมาลินีในชุดสีเงินอร่ามปรากฏอยู่ตรงหน้า ใบหน้าของเธอยังคงงดงามดังเดิม มาลินี เสียงของภพสั่นไหวด้วยความตกใจและยินดี ภพ ข้ามาเพื่อบอกลาครั้งสุดท้าย มาลินีพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แต่แฝงด้วยความเศร้า ภพรีบเข้าไปใกล้เธอ แต่เจ้ากลับมาได้ใช่ไหม เจ้าจะอยู่กับข้าได้ใช่ไหม มาลินีส่ายหน้าเบาๆ ข้าไม่ได้มาในฐานะที่เคยเป็นอีกแล้ว ตอนนี้ข้าเป็นเพียงวิญญาณกินรีที่ผูกพันอยู่กับโลกมนุษย์ชั่วคราว คืนนี้เป็นโอกาสเดียวที่ข้าจะได้พบเจ้าอีกครั้ง ทั้งสองนั่งเคียงข้างกันใต้ต้นไม้ที่เต็มไปด้วยแสงจันทร์ พวกเขาเล่าเรื่องราวที่เคยผ่านมา หัวเราะกับความทรงจำที่งดงาม และเงียบงันในช่วงเวลาที่รู้ว่าเวลาของพวกเขากำลังหมดลง ข้าดีใจที่ได้พบเจ้า ข้าดีใจที่ได้รักเจ้า มาลินีพูดพร้อมจับมือภพ ข้าจะไม่มีวันลืมเจ้า แม้เจ้าจะไม่อยู่แล้ว ภพกล่าวน้ำตาไหลอาบแก้ม เมื่อแสงแรกของวันรุ่งขึ้นปรากฏ ร่างของมาลินีค่อยๆเลือนหายไปในอากาศ ลาก่อนภพ ข้าจะอยู่ในหัวใจของเจ้าตลอดไป เสียงของเธอแผ่วเบาแต่ยังคงก้องในใจเขา ภพยืนนิ่ง มองท้องฟ้าที่เธอจากไปด้วยรอยยิ้มเศร้า และข้าจะรักเจ้าตลอดไป มาลินี แม้มาลินีจะเลือนหายไปจากโลกมนุษย์ แต่ความรักของพวกเขายังคงอยู่ในความทรงจำ และสายลมที่พัดผ่านไร่ของภพเสมือนว่าเธอยังคงอยู่เคียงข้างเขาเสมอ